สวัสดีเพื่อนๆช่องภาคฟุตบอลนะครับเจอกันเป็นประจำอีกแล้วและคลิปนี้เป็นคลิปที่เพื่อนๆหลายคนรอคอยนะครับนั่นคือข่าวสารการย้ายทีมอย่างเป็นทางการแล้วเท่านั้นสำหรับคลิปนี้รวบรวมมาให้5ดีลสำคัญนะครับสำหรับการย้ายทีมเรียบร้อยยืนยันจากทางสโมสรมีการชูเสื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะมีใครกันบ้างและรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมในชูเสื้อแล้วครับมกราคม2026กันเลยครับ ชูสละครับทางการวาสหอกดาวรุ่งมาร์เซยโยกซบโรม่าค่าตัว 25 ล้านยูโร โอลิมปิกมาร์เซยและอาเอสโรม่าแถลงการยืนยันตรงกันว่าโรบินิโอวาสกองหน้าดาวรุ่งวัย 18 ปีได้ย้ายไปร่วมทีมทัพหมาป่าเหลืองแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งมีค่าตัวสูงถึง 25 ล้านยูโรวาสถูกดึงตัวมาจากโซโชด้วยค่าตัวเพียงแค่ 200,000 ยูโรเมื่อสิงหาคม 2024 แต่สามารถแจ้งเกิดได้ในทีมชุดใหญ่อย่างรวดเร็วภายใต้การคุมทีมของโรเบโต เดแซบี้โดยทำไป 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จากการลงสนามในเกมลีกเอิง 14 นัดในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลการอำลาทีมครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางปัญหาความขัดแย้งเรื่องสัญญาฉบับใหม่เมื่อข้อเรียกร้องของดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชนรายนี้ไม่ตรงกับข้อเสนอที่ทางมาร์เซยยื่นให้ส่งผลให้สโมสรตัดสินใจปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ทางนี้วาสได้จรปากกาสัญญากับโรม่าเป็นเวลา 4 ปีและจะได้สวมเสื้อหมายเลข 78 ลงเล่นให้กับทีมของกุนซือจานเปียโล กัสเปรินี ฉูสละครับวูฟปล่อยยืมมูเนซี่กองกลางซิมบับเวซบปารีส FC 6 เดือน ปารีส FC ทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศคว้าตัวมาเชลมูเนซี่กองกลางทีมชาติซิมบับเวมาร่วมทีมด้วยสัญญาแบบยืมตัว 6 เดือนจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สดาวเตะในวัย 29 ปีรายนี้มีประสบการณ์ค้าแข้งในฝรั่งเศสมาอย่างยาวนาน 6 ปีกับสโมสรแรงส์ระหว่างปี 2019 ถึง 2025 ก่อนจะย้ายไปร่วมทัพหมาป่าวูฟในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวปีที่แล้วในฤดูกาลนี้มูเนซี่ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไป 13 นัดพร้อมกับทำไป 1 ประตูในเกมที่แพ้ต่อเบิร์นลี่ 2-3 สเตฟานจิลลี่กุนซือของปารีส FC กล่าวถึงลูกทีมคนใหม่ว่าเขาเป็นนักเตะในสไตล์ที่เรายังขาดอยู่และเป็นผู้เล่นที่มีพละกำลังมหาศาลและเป็นกองกลางสไตล์ box to box เขาสามารถเล่นได้หลากหลายบทบาทในแดนกลางหรือแม้กระทั่งการขยับไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้ในบางครั้งทางนี้มิดฟิลด์ชาวซิมบับเวถือเป็นการเสริมทัพรายที่ 2 ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวของทีมน้องใหม่รายนี้ต่อจากลูก้าโคเลโอโชดาวรุ่งทีมชาติอิตาลีชุดเล็กที่ย้ายมาจากเบิร์นลี่ด้วยสัญญาแบบยืมตัวเช่นเดียวกัน ฉูสละครับอาตาลันตากู้ชีพลาสปาโดรีคืนถิ่นอิตาลีหลังฟอร์มดับกับตราหมี จาโคโม รัสปาโดรีตัดสินใจยุติฝันร้ายในแดนกระทิงดุเพื่อกลับมาค้าแข้งในบ้านเกิดที่อิตาลีอีกครั้ง หลังจากที่อาตาลันตาบรรลุข้อตกลงคว้าตัวกองหน้ารายนี้มาจากแอตเลติโกมาดริดเป็นที่เรียบร้อย ปิดฉากช่วงเวลา 6 เดือนอันน่าผิดหวังในศึกลาลีกาสเปนกองหน้าทีมชาติอิตาลีในวัย 25 ปีดีกรีแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลี 2 สมัยกับนาโปลีเพิ่งย้ายไปร่วมทัพตราหมีก่อนเริ่มฤดูกาล 2025-2026 ด้วยสัญญา 5 ปีมูลค่า 26 ล้านยูโรหรือประมาณ 920 ล้านบาท แต่กลับล้มเหลวในการยึดตำแหน่งตัวจริงในทีม ตลอดเวลาที่ผ่านมาลาสปาโดลีทำได้เพียง 2 ประตู จากการลงสนาม 15 นัด ให้กับแอตเลติโกมาดริดส่งผลให้เกิดการย้ายกลับสู่สมรภูมิที่คุ้นเคยอย่างรวดเร็วกับอาตาลันตาซึ่งมอบสัญญาระยะยาวให้เขาจนถึงปี 2030 แม้จะไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเรื่องของค่าตัว แต่ทางสื่ออิตาลีรายงานว่าอาตาลันตาตกลงจ่ายเงินราว 25 ล้านยูโร พร้อมกับโบนัสเพิ่มเติม เพื่อดึงตัวเขามาร่วมทีม โดยการย้ายทีมครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญ ที่ลาสปาโดลีจะได้ชุบชีวิต เส้นทางค้าแข้งของเขาอีกครั้งในเซเรียอาอิตาลี ฉูสละครับลีสปิดดีลยืมตัวโบนานอตเต้จากเบรตันหลังยุติสัญญากับเชลซีกลางคัน ยุงทองลีสยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวฟากุนโดโบนานอตเต้มาจากเจ้านกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนรวมทัพด้วยสัญญาแบบยืมตัวเป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้านี้ดิแอตเลติกรายงานว่าดีลดังกล่าวกำลังจะลุล่วงหลังจากสัญญายืมตัวของเขากับเชลซีถูกยกเลิกก่อนกำหนดเพื่อเปิดทางให้เขาย้ายมายังถิ่นเอลแลนด์โรดโดยนักเตะได้เดินทางมาถึงลีสเพื่อจัดการเรื่องการย้ายทีมให้เสร็จสิ้น ย้อนกลับไปเมื่อสิงหาคมปีที่แล้ว ดาวเตะในวัย 21 ปี เคยเป็นเป้าหมายหลักของดานิเอล ฟาเค่ถึงขั้นมีการจองตั๋วเครื่องบินและนัดตรวจร่างกาย เพื่อเตรียมเปิดตัวกันแล้ว โดยทางลีสมั่นใจว่าดีลนี้จบแน่นอน แต่สุดท้ายกลายเป็นเชลซีที่ปาดหน้าคว้าตัวไปได้ อย่างไรก็ตามแม้แข้งทีมชาติอาร์เจนตินาจะเลือกย้ายไปสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่เขากลับได้รับโอกาสลงสนามอย่างจำกัด โดยได้เล่นในเกมทัวร์อังกฤษไปแค่ 45 นาทีเท่านั้น และเมื่อรวมทุกรายการเขาลงเล่นกับเชลซีไป 8 นัดทำไป 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์สำหรับบัวนาโนเต้เป็นตัวรุกเท้าซ้ายที่ถนัดการตัดเข้าในจากริมเส้นฝั่งขวา ซึ่งเป็นสไตล์การเล่นที่ลีสตามหาตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบที่แล้ว การมาของเขาจะช่วยเพิ่มตัวเลือกในเกมรุกทำให้ฟาเคสามารถปรับเปลี่ยนแท็กติกจากระบบกองหลัง 5 คนได้เมื่อจำเป็นทั้งนี้สัญญาของบัวนาโนเต้กับไบรตันจะหมดลงในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 ส่วนการย้ายมาลีสครั้งนี้เป็นสัญญายืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลเท่านั้น ฉูสละครับมาเล่นลาวิลล่าซบโรม่ายืมพ่วงซื้อขาด ดอนเยลมาเล่นตัดสินใจอำลาแอสตันวิลล่าหลังร่วมงานกันได้เพียง1ปีเพื่อย้ายไปร่วมทีมโรม่าสโมสรดังแห่งศึกกัลโช่ซีเรียอิตาลีด้วยสัญญาแบบยืมตัวพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดรายงานระบุว่าค่ายืมตัวครั้งนี้อยู่ที่ 1.7 ล้านปอนด์โดยมีค่าตัวสำหรับการซื้อขาดถาวรอยู่ที่ 21.6 ล้านปอนด์ซึ่งเงื่อนไขดังกล่าวมีผลบังคับใช้ก็ต่อเมื่อทำตามข้อตกลงที่ระบุไว้ได้สำเร็จการย้ายทีมของมาเล่นอาจเป็นส่วนหนึ่งของดีลสลับขั้วนักเตะโดยมีชื่อของทามิอับราแฮมกองหน้าของโรม่าซึ่งปัจจุบันถูกปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวกับเบซิกตัสในซุปเปอร์ลีกตุรกีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงว่าจะกลับมาค้าแข้งกับวิลล่าอีกครั้งซึ่งเจ้าตัวเคยฝากผลงานไว้อย่างยอดเยี่ยมสมัยเล่นแบบยืมตัวที่นี่มาแล้ว1ฤดูกาลสำหรับมาเล่นย้ายจากบรูเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพสิงห์ผงาดเมื่อมกราคม 2025 โดยกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ลงสนามไปทั้งหมด 46 นัดในทุกรายการพร้อมกับทำไป 7 ประตู
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข่าวสารการย้ายทีมอย่างเป็นทางการชอบกันไหมคลิปแบบนี้ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและแน่นอนการสมัครสมาชิกพูดทุกคลิปยังไม่มีใครสมัครเลยฝากเพื่อนๆสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องภาคฟุตบอลหน่อยนะครับถือว่าเป็นแฟนตัวยงร่วมกันนะครับสิทธิพิเศษได้อะไรบ้างสำหรับคนที่สมัครสมาชิก 1 ได้ตอบกลับคอมเมนต์ก่อนใครเพื่อนนะครับปกติคอมเมนต์มันจะเยอะนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสมัครสมาชิกมันจะมีป้ายพิเศษขึ้นมาให้นะครับฉะนั้นผมก็จะมองเห็นได้ง่ายขึ้นและก็จะตอบกลับทุกคอมเมนต์สำหรับสมาชิกของเรานะครับฉะนั้นฝากด้วยสมัครเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจและแรงสนับสนุนสุดสำคัญให้กับภาคฟุตบอลนะครับหรือถ้าใครยังไม่มีทุนทรัพย์ก็กดไลค์กดแชร์ก็เพียงพอแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิมครับ